บรรยากาศยามเย็นๆวันนี้ฮะ ดูนกกระยางฮะ เยอะมากๆเลย เนี่ยเกาะบนต้นไม้ ก็ถือว่าเป็นคอนของเขานะ เวลาเขากลับจากหากินก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พี่น้องวันนี้ยามเย็นๆนะ ของหน้าหนาวเรานะฮะ ก็พามาสัมผัสบรรยากาศ สวยๆนะบรรยากาศสบายๆอากาศดีๆฮะเนี่ย มาสูดโอโซนตรงนี้นะ เราสายตาเราก็ได้สัมผัสนะ ร่างกายเราก็ได้สัมผัสกับลมธรรมชาติที่ เย็นสบายนะ หูก็ได้ยินเสียงของธรรมชาติ เห็นไหม จิตใจเราก็ผ่อนคลายฮะได้สัมผัสแบบนี้นะ นี่แหละ บางทีการสัมผัสกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ทำให้ สุขภาพกายสุขภาพใจของเราดี วันนี้นะเล็กก็พามาสัมผัสบรรยากาศริมบ่อน้ำนะ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ น้ำที่ใสสะอาดนะ ปราศจากแบบ มลพิษนะ อากาศก็ถือว่า ร่มรื่นนะ สบายๆนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะได้เห็นอะไรบ้างบรรยากาศยามเย็นๆฮะ เนี่ยหน้าหนาวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละว่า ดูเมฆดูอะไรมันจะสวยงาม เนี่ยพามาชมธรรมชาติกันแบบนี้เลย เนี่ยดูวิวสวยๆกับน้าเล็ก เนี่ยริมฝั่งของ อ่างน้ำอ่างเก็บน้ำในโรงพยาบาลของเราถือว่าเป็น อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยเนี่ย จุน้ำได้เยอะปีนี้น้ำเยอะจริงๆนะฝนตกตลอดถือว่าน้ำดี แต่ไม่เห็นไกลๆไหมฮะนั่นคือ นกกระยางฮะ เนี่ยก็ มาเกาะกันอยู่ตรงนี้ นะ สวยงามเลยเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆฮะ ค่อยๆซูมดึงเข้ามาดึงเข้ามานะ โอ้โห เยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆดูเสียงเขา นะแย่งที่กัน นะ โอ้โห หลายร้อยตัวเลยฮะนี่ อยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะ แต่ ก็ทยอยบินกันกลับมาเรื่อยๆฮะเนี่ย นี่แหละธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่ มันเป็นเขตอภัยทาน ไม่มีใครทำร้ายเขา เขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้แหละ เขาอยู่แล้วรู้สึกว่าปลอดภัยเขาก็อยู่ ถ้าอยู่แล้วเขารู้สึกว่ามี อะไรรบกวนมีภัยเขาก็ไม่อยู่นะ นี่แหละมันก็ทำให้เราได้เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะ ก็สไตล์ของน้าเล็กฮะอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ มีความสุขฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตินัย Channel สวัสดีครับ